PINTHONG อินดัสเทรียลพาร์คจำกัดมหาชนหรือ PIN มีรายได้และกำไรเติบโตแบบอลังการมากๆนะคะ เติบโตต่อเนื่องทั้ง Q on Q และ Year on Year ส่วนสาเหตุหลักเนี่ยจะมาจากอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของงบการเงินบริษัทนะคะ ในงวด 3 เดือนไตรมาส 3 ปี 66 บริษัทมีรายได้จากการดำเนินงาน 767 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมา 618 ล้านบาทนะคะคิดเป็น 415% จากงวดเดียวกันของปี 65 ที่มีรายได้จากการดำเนินงาน 148 ล้านบาท สาเหตุหลักก็มาจากการเติบโตของรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นตามปริมาณการโอนที่ดินนะคะ อีกทั้งราคาขายที่ดินต่อไร่เนี่ยก็เพิ่มขึ้นตามการปรับขึ้นของราคาประเมินที่ดิน ในขณะที่รายได้จากการขายและบริการอื่นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นไตรมาส 3 ปี 66 นะคะอยู่ที่ 55.67% เพิ่มขึ้นจาก 48.56% จากปี 65 เนื่องจากว่ามีการเติบโตของรายได้ในทุกธุรกิจนะคะโดยเฉพาะรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นเป็นหลักเลย ประกอบกับความสามารถของบริษัทในการบริหารจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และกำไรสุทธิของบริษัทในไตรมาส 3 ปี 66 จะอยู่ที่ 361 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นมา 346 ล้านบาทคิดเป็น 2,389% นะคะเพิ่มขึ้นเยอะมากจากงวดเดียวกันของปี 65 ที่มีกำไรสุทธิแค่ 14 ล้านบาท ซึ่งก็สอดคล้องกับยอดขายอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นเป็นหลัก ในขณะที่รายได้ธุรกิจอื่นๆเนี่ยก็เติบโตขึ้นเช่นเดียวกันนะคะประกอบกับการลดลงของต้นทุนทางการเงิน และความสามารถของบริษัทในการบริหารจัดการต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และในส่วนของรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ในไตรมาส 3 ปี 2566 นะคะ มีมูลค่า 702.3 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 604 ล้านบาท หรือคิดเป็น 620.5% เนื่องจากมีปริมาณการโอนที่ดินที่เพิ่มขึ้นโดยในไตรมาส 3 ปี 66 เนี่ย มียอดการโอนที่ดิน 157.8 ไร่นะคะ และในไตรมาส 3 ปี 65 มียอดโอนที่ดินจำนวน 22.3 ไร่ เพิ่มขึ้นมา 135 ไร่นะคะจากลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะลูกค้าประเทศจีนนะคะซึ่งได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการย้ายฐานการผลิต จากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ รวมถึงการเข้ามาลงทุนในประเทศของอุตสาหกรรมยานยนต์ต่อเนื่อง ตามแนวโน้มการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้าทำให้กลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์และผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ทยอยเข้ามาตั้งฐานการผลิตในบริเวณใกล้เคียงกันนะคะนอกจากนี้บริษัทเนี่ยก็ยังมีแผนการขยายฐานลูกค้าอย่างต่อเนื่อง โดยการทำการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากขึ้นนะคะอีกทั้งความสามารถในการปรับราคาขายที่ดินต่อไร่ เพิ่มขึ้นตามการปรับขึ้นของราคาประเมินที่ดิน และรายได้จากการให้เช่าและบริการในไตรมาส 3 ปี 66 มีมูลค่า 16.8 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 3.7 ล้านบาท คิดเป็น 28% เนื่องจากบริษัทสามารถหาผู้เช่ารายใหม่เพิ่มขึ้น ซึ่งมีพื้นที่เช่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 1,623 ตารางเมตรนะคะ โดยณสิ้นงวดมีอัตราเช่าอยู่ที่ 100%ส่วนรายได้ค่าสาธารณูปโภคนะคะในไตรมาส 3 ปี 66 มีมูลค่า 47.9 ล้าน เพิ่มขึ้น 9.7 ล้าน คิดเป็น 25.3% เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของยอดขายน้ำประปานะคะและค่าบริการพื้นที่ส่วนกลางตามกิจกรรมการผลิตของลูกค้า และจำนวนของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นในนิคมอุตสาหกรรม รวมถึงรายได้ค่าบริการเส้นใยแก้วนำแสงไฟเบอร์ออปติกจากลูกค้ารายใหม่ด้วย ตลอดจนเริ่มรับรู้รายได้จากการจำหน่ายไฟฟ้า และการให้บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ ณ สิ้นงวดนะคะ บริษัทก็ยังมียอดขายที่รอรับรู้รายได้ backlog 214 ไร่ด้วยกันนะคะ และมียอดจอง presale 97 ไร่ ซึ่งทั้งหมดจะรับรู้รายได้ในไตรมาส 4 ปี 2566 นี้ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลจากบริษัท PINTHONG อินดัสเทรียลจำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะ บริษัททำอะไรนะคะ มีรายได้หลักมาจากไหน แล้วก็ลูกค้าเป็นใคร แล้วก็ปัจจัยสำคัญอะไรที่จะขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโต แล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง ที่จะมีผลกระทบต่อบริษัทนะคะ ในส่วนของ Fundamental เนี่ยก็ไปดูเพิ่มในส่วนของงบการเงินด้วยนะ แล้วก็ Technical เนี่ยก็ไปตีกราฟแนวรับแนวต้านด้วยตัวเองนะคะเอาละค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ